แท่ง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า วันนี้จะพาเข้ามาชมสวนผัก มาค่ะ มาเบิ่งผักนำกัน ผักเฮานี่จะเป็นผักที่เอามาจากเฮาแรกนะคะ เอามาบ่ง กะสิมีเป็นเคล แล้วก็ชาแม แตงหวาน แตงหอมเกาหลีเนาะค่ะเนาะ นี่ ชาแมเฮานี่สิยังบ่ทันได้มีหมากหลายปานใด เพราะว่าเพิ่งจะย้ายมาบ่ง กะหมากนางกะสิมักซ้อนอยู่นะคะ อันนี้กำลังติดหมากติดหน่วยเนาะค่ะเนาะ กำลังติดหน่วย กำลังเป็นหน่วย กะสิมีพุ้นนะคะ อันหน่วยใหญ่เพิ่นอยู่ทางในๆ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นั่นน่ะหน่วย เห็นบ่ เห็นหน่วยนั่นบ่ หนึ่งหน่วย หันมาเบิ่งทางพี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักสลัด สลัด แล้วก็หมากอึ หมากอึ อันนี้เป็นทันโฮบัก เป็นอึหวานเกาหลี เป็นฟักทองหวานของเกาหลีเนาะ หันมาเบิ่งทางพี้ ฝั่งทางนี้ก็เป็นแอโฮบัก เป็นเบบี้ฟักทอง บักอึน้อย บักอึน้อย ซุมหมู่หน่วยยาวๆ เขาเอามาใส่เทนจังจิเก หรือว่าเอามาทอดช่อน เอาอันไข่ เอาจุ่มไข่แล้วก็ทอดเนาะ จุ่มไข่จุ่มแป้งทอด อันนี้เป็นแอโฮบัก อันเป็นเครือกำลังท้าวขึ้นนั่นก็เป็นแตงเนาะค่ะเนาะ แตงพวง แตงพวงเวียดนาม ส่วนผักตัวนี้ ผักตัวนี้ก็เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวใหญ่ของเกาหลี หมู่เพิ่นเอาไว้ทานเฮ็ดกิมจิหั้นล่ะ อันนี้กำลังใหญ่ บ่ทันได้ห่อ กะกอใหญ่ดี ปุ๋ยที่ใส่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่สารเคมีหยังเลย มีตั้งแต่ขี้ควาย ขี้ไก่ หมักใส่แกลบ ใส่ใบไม้เนาะ ใบไม้ มาเบิ่งนำกัน แตงก็กำลังท้าวเครือขึ้น ยังบ่ทันได้เป็นดอกเทื่อ โอ้น่ะ มีอยู่ มีอยู่ มีต้นหนึ่งกำลังเป็นหมาก ติดดอกติดหมาก มาเบิ่งแอฮูบัก แอฮูบักก็กำลังเป็นดอก นี่ บักเอ๋อน้อย ชื่อมันเบบี้ฟักทอง แต่บ้านเฮาได้ยินเพิ่นเอิ้นหยังซูกินี่ว่าซั่น สงสัยสิเป็นชื่อมาจากทางญี่ปอกญี่ปุ่นเนาะ ชื่อจั่งซี้ บักเอ๋อน้อยฝั่งนี้ก็กำลังเป็นดอก กำลังทาวเครือขึ้นค้าง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเฮ้าหนึ่งอยู่เด้อ มันเป็นหน่วยหลายแล้วฝั่งทางนั้น ต้นซุมนี้เอามาก็เอามาจากเฮ้าทางนั้นล่ะ เอ้ นั่นเด้ เป็นหน่วยแล้ว ติดหมาก ติดดอกสองดอกแล้ว อันเนี้ยมันเป็นพวงเด้ มันสิออกมายุ่มหนึ่ง ค่อยๆ ออกมา ค่อยๆ ออกมา มันสิออกมาเป็นพวง พวงหนึ่งมันสิมีหลายหน่วย บักแตงอันเนี้ย แน่ อันนี้ก็สิเป็นเบบี้แครอทสีเหลือง หว่างซั้นเนี่ยมันเป็นเบบี้แครอท เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นเบบี้แครอท เว้าผิด อันเบบี้ฟักทอง หว่างซั้นมันเป็นเบบี้ฟักทองสีเขียว ฝั่งทางนี้ใบมันสิบ่สร้อยคือจั่งฝั่งทางนั้น มันสิต้นน้อยๆ กว่า อันนี้มันสิเป็นหน่วยสีเหลืองเลย อ่ะ มาเบิ่งทางพี้นำกัน อันนี้ก็กำลังปลูกบักเขือ เขือเครือ เขือเครือต้นน้อย แล้วก็ผักกาดห่อ ทางนี้ก็เป็นคัด คัดเอาไว้ใส่กิมจิ หรือว่าเป็นบ้านเฮาก็สิผักกาดหินเนาะ เป็นผักคัด หัวไชเท้าหว่านไว้บ่หลาย บ่ทันได้เอาออกบง นี่ก็สิได้เอาออกบงละ ต้นอยากใหญ่แน่ละ หัวไชเท้า พอดีลองหว่านหัวไชเท้าหลายชนิดเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันบ่ขึ้น มันขึ้นแค่หัวไชเท้าหัวใหญ่ ปีกายก็ปลูกแต่ซุมนี้ล่ะ ปีนี้ก็ปลูกแต่ซุมนี้คือกัน มันเป็นแนวใดบ่รู้ บ่รู้เป็นนำอากาศหรือว่าเป็นนำหยัง แต่ว่าก็เริ่มหว่านไว้ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะ มันก็สักก็ขึ้น สงสัยน่าจะเป็นนำอากาศนั่นล่ะ น่ะ มาเบิ่งทางนี้นำกันบัดทีนี้ อันนี้เป็นสลัด สลัดแก้ว หมู่มันเป็นห่อๆ กรอบๆ แต่ว่าซุมนี้มันบ่ทันได้ห่อ มันยังน้อยอยู่ อันนี้ก็เป็นพริกเกาหลี นี่ปลูกแซมใส่ไว้ บักพริกเกาหลีซุมหมู่หน่วยใหญ่ๆ มันบ่เผ็ดนั่น แต่ว่าก็ลองปลูกเบิ่ง เคยปลูกห่าหนึ่ง งวดหนึ่งแต่โดนเติบละมันละเผ็ด แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเผ็ด ให้มันเป็นหน่วย คันมันเป็นหน่วยหลายปีนี้ก็ ส่ำมันเผ็ดก็สิลองเฮ็ดอันโกชูจัง เอาเฮ็ดโกชูจังเผ็ดไว้ถ้ากินโดนๆ อันหมู่เบี้ยน้อยๆ นี่ อัน เป็นผักวอเตอร์เคส จริงๆ แล้วเขาก็ปลูกหม่องน้ำไหลเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันละเฮ็ดน้ำไหล ก็เลยลองปลูกในแปลงเบิ่งก่อน มันสิได้ในมันคืนบ่ โอ้ สั่งมาก็แพงเติบอยู่ วอเตอร์เคสนี่ วอเตอร์เคสของญี่ปุ่น มันสิบ่คือกับใบผักเป็ดเด้ มันสิเป็นอ่อนๆ เกิดนำฮ่องน้ำ อยู่เกาหลีก็มีอันนี้ อยู่เกาหลีก็มี อยู่นำแถวทางหม่องใดมีน้ำตก มีน้ำไหลตลอด นางสิมักเกิด เนี่ยวอเตอร์เคส กวางตุ้งฮ่องเต้ ว่าซั่น เอาไว้ถ้ากินยามกินจิ้มจุ่ม กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ก็ใบสอยๆ หมู่นี้ ใบสอยๆ หมู่นี้ มันก็เป็น อันนี้เฮาก็ <coughs> จำชื่อมันบ่ได้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นขัดชนิดหนึ่ง เป็นผักกาดหินชนิดหนึ่งคือกัน ลางคนเขาเอาไปใส่ในสลัดแหน่ เอาไปห่อยามเฮากินหมูย่างเนาะ ซุมนี้ อันนี้กอใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ นี่ก็ผักกาดห่อ ไว้แต่เฮ็ดกิมจิ หมู่นี้ ผักกาดห่อหมู่นี้ คันมันบ่ทันได้ใหญ่ดี มันสิมีใบเป็นขนๆ คันใหญ่เต็มที่แล้ว มันสิมีขนน้อยๆ แต่คันใหญ่เต็มที่แล้วขนสิบ่มีเลย ใบจะกรอบหวาน เห็นบ่เบี้ยน้อยๆ หมู่นั้น อันนี้แครอทอะ ลองหว่าน ปีนี้ลองปลูกแครอทเบิ่ง แต่ว่าในแครอทนี่บ่น่าสิเก็บได้ น่าจะได้ซื้อทุกปี เพราะว่าเคยได้ยินตอนไปเรียนปลูกผักมา อาจารย์เพิ่นว่ามัน อากาศบ้านเฮามันบ่สมสิได้ดอกได้หมากว่าซั่น มันก็เลยบ่เคยได้เก็บเมล็ดแครอทได้เลย ทางในกะ 곰탱 들어가지 마, 거기서. 응? เฮาก็ ก็สิเป็นฮกๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นเริ่มแรก เป็นเฮาเริ่มแรก บักอึก็เป็นหน่วยแล้วนะ ทันฮูบักก็เป็นหน่วย มา เฮามาเบิ่งนำกัน ชาแมติดหน่วยก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ เวลาชาแมมันออกยอด ออกยอด ป่งหน่วย ก็สิเป็นแบบจั่งซี้ เนี่ย พอมันออกมายอดมา เฮาก็สิตัดยอดมันออก เพราะว่าถ้าเฮาตัดยอดมันออกนี่ หน่วยมันก็สิติดดกขึ้น แล้วก็มันสิบ่เหี่ยว มันสิเลี้ยงลูกมันได้ดีเนาะ ชาแมเนาะ คันเฮาตัดยอดเนาะ บ่ว่าสิเป็นชาแม เป็นหมากอึ อันนี้เฮาก็หลกออกไปบงแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ปรับ เดี๋ยวสิเคลียร์ตรงนี้ แล้วก็เอาอย่างอื่นมาลง หลกหญ้าหลกยูให้มัน แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาลงอีก แล้วก็สิเอาแนวอื่นมาบงมาปลูก เพราะว่าอันนี้ก็คือที่หว่านเม็ด หว่านในมันไว้ แล้วก็หลกออกไปปลูกไปบงทางอื่น แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้บ่ทันได้เคลียร์ มันก็สิอยากฮกๆ แหน่ เห็นบ่ หน่วยใหญ่กำลังติดดกเนาะ คมแทง มะเขือเครือเฮาก็ดกแล้วตอนนี้ มีต้นเดียว <laughs> หว่านอยู่ทางนี้ หว่านก็หว่านหลายต้นอยู่ แต่ว่ามันบ่เกิด มันบ่รู้ว่าเป็นนำเม็ดเก่าหรือเปล่าก็บ่รู้ บ่เกิดเลย ก็มีเคล อันนี้เป็นเคลไดโนเสาร์ แล้วก็สลัด แล้วก็เก็บกินเรื่อยๆ อ่ะ มาดูฟักทอง บักอึ ทันโฮบัก อันนี้เป็นหน่วยแรก เป็นหน่วยแรก เป็นรุ่นพี่หมู่เลย น่าจะเป็นหน่วยแรก หน่วยใหญ่กว่าหมู่ โอ้ ใหญ่มาก เอาเลย เอาเสือกมัดไว้ <laughs> ทันโฮบักนี่มันเป็นหมากอึเกาหลีที่หวานแล้วก็มัน มันแบบมันแซ่บ มันแซ่บแบบว่าเฮาบ่เคยกินหมากอึแซ่บ จนว่าไปเกาหลีแล้วรู้สึกว่า เอ้ย หมากอึเกาหลีมันคือแซ่บแท้จั่งซี้ แต่มันก็มีแบบทันโฮบัก แล้วก็มีนึกึนโฮบัก นึกึนโฮบักนี่ก็ผู้เฒ่าเพิ่นมักสิเอามาเฮ็ดอันโจ๊กเนาะ โฮบักจุก มันก็สิบ่มัน <laughs> เฮาเคยเอามาเฮ็ดกิน เฮาเคยเอามาลองนึ่งกินเบิ่ง เอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นเส้นๆ มันบ่แซ่บ แต่ว่าอันนี้ทันโฮบักก็คือมันสิมัน มันสิมัน มันสินัว มันสิหวาน มันสิแบบ มันสิครีมมี่มากเลย มันสิออกแบบแซ่บอะ แซ่บ นี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็รอเด้อ รอเด้อ ชาเม่ก็คือกัน เมล็ดพันธุ์ก็สิมีแบ่งปันอยู่นะ มาเบิ่งชาแมฝั่งนี้บัดทีนี้ ชาแมนี่เฮาเห็นใบเขียวๆ จั่งซี้ แต่ว่าอยู่ใต้ใบข้างล่างเนี่ย หมากหลายเด้ หมากแบบ ชาแมนี่ดีอย่างหนึ่งก็คือเฮาบ่ต้องผสมพันธุ์ให้เขา เฮาบ่ต้องผสมเกสรให้เขา ก็คือเฮาแค่เวลาเขาเป็นหมากเป็นหน่วย เฮาสังเกตว่า เอ้ย เขาแบบติดหมากตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน เฮาก็แค่ตัดยอดตรงนั้นออก บ่ให้มันป่งออกต่อไป เพื่อที่ว่าเขาจะได้เลี้ยงลูกของเขาได้ แล้วหมากมันสิได้เต่งได้ตึงได้ตรง จะได้เป็นหน่วยเป็นหมากได้อย่างเงี้ย เฮาก็แค่สังเกตตรงนี้ แล้วก็คอยดูหมากดูหน่วยเขา เห็นบ่ อยู่ในนั้นก็มี อ่ะ มาดูชาแมลูกแรก เริ่มเหลืองแล้ว เนี่ย หน่วยแรกติดๆ ก่อนหมู่เลย ตอนนี้กำลังเหลืองอร่ามงามแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแหละ <laughs> หวานๆ กรอบๆ เราไม่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่สารเคมีอันใด คือแบบเด็ดกินได้สบายใจ กินได้ทั้งเปลือกเลยนะ เฮาจะกินทั้งเปลือก หรือว่าเฮาจะฝานเปลือกกินก็แล้วแต่ละ ชาแมนี่ อ่ะ อันนี้ลูกนี้ <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่ามันออกจากกิ่งน้อย บ่แม่นกิ่งต้นมัน มันออกจากกิ่งน้อย อันนี้ก็มี แน่ นู่น แล้วก็สิมีปลูกใส่ถุงนำ บ่ว่าสิเป็นชาแม หรือว่าผักกาดก็ปลูกใส่ถุง สลัดก็ปลูกใส่ถุง ทดลองเฮ็ดเบิ่ง เกษตรตามความคิด <laughs> คิดอยากกินหยังก็ปลูก คิดอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด อันนี้ก็คือกัน บ่ทันได้เคลียร์ออก ก็เป็นเมล็ดที่หว่านไว้ หว่านไว้แล้วก็เอาในมันหว่าน แล้วก็เอาไอ้ลกเบี้ยมันน่ะไปบ่งทางอื่นแล้ว แล้วก็ที่มันเหลือๆ อยู่นี่ เฮาก็เด็ดกินไปนำแหน่ เดี๋ยวมันเริ่มบ่งามแล้วก็สิถอนออกละ เดี๋ยวจะถอนออกละ ถอนออกแล้วก็เอาอย่างอื่นมาลง เอาอย่างอื่นมาลง อันนี้เป็นโหระพาฝรั่ง กลิ่นจะคือจั่งคล้ายๆ กะเพราเลย หอมดี หอมเนี่ย หอม แต่จำชื่อไม่ค่อยได้ ชื่อว่าอิหยังก็บ่รู้ อันนี้เป็นไอเนี่ย เป็นกะหล่ำปมใช่ไหม กะหล่ำปม มันจะขึ้นมาอยู่เกาหลี มันก็จะเป็นหัวใหญ่ๆ ที่เอาไปเฮ็ด แต่สมัยตะกี้บักหุ่งหายากเนาะ สมัยโดนแล้วอะ สมัยเฮายังไปเรียนเกือบ 20 ปีที่แล้วอะ หาบักหุ่งยาก เฮาก็เอาอันนี้แหละตำ ตำแทนบักหุ่ง เกิดขึ้นมาเป็น อู้ เป็นเพลี้ย ตัวนี้บ่ได้หดน้ำส้ม เดี๋ยวจะได้เอาน้ำส้มมาหดแล้วแหละ เพลี้ยเข้ามาได้จั่งใด เนี่ย บ่แม่นว่าเฮาปลูกในเฮ้าแล้วมันจะบ่มีแมลงหรือบ่มีแบบจั่งซี้นะ มันก็มีเล็ดลอดเข้ามา ก็คอยเบิ่ง แต่ว่ามันสิบ่หลายส่ำอยู่ข้างนอก ถ้าข้างนอกนี่ก็คือเฮาเบิ่งบ่ไหวอะ เบิ่งคนเดียว ได้จะหญ้า ได้จะพวกแมลง พวกหยังหลายสิ่งหลายอย่างมาเป็นศัตรูของพืชผักเฮา แต่ว่าในนี้ก็สิมีหน่อยแหน่ ก็ต้องคอยดูแล ถ้าบ่ดูแลมันก็ขยายพันธุ์ในนี่ค่ะ สงสัยเดี๋ยวจะได้เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดละ ชาเม นี่ อย่างต้นนี้เขาอยู่คนเดียว เนี่ย เขาอยู่คนเดียว คือ <coughs> ฝั่งนั้นเขาจะปลูกหลายต้นใกล้ๆ กัน แต่ต้นนี้ก็คือปลูกโดดๆ อยู่คนเดียวเลย นั่นก็จะหน่วยใหญ่สมบูรณ์ แล้วเราก็ค่อยตัดยอดให้ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่อื่น อันนี้เฟาแล้ว บ่เป็นหน่วย มันจะคอยตัดยอดให้ อันนี้สุกัด สุกัด รอดูดอกสุกัด อันนี้ก็คือบ่คมแทง บ่ทันได้เก็บกินเลย เก็บกินนิดเดียว บ่กล้าเก็บหลาย เพราะว่าอยากเห็นดอก อยากเห็นดอกสุกัด มันก็อดใจรออยู่ อยากเห็นดอก บ่รู้ว่าสิเอาหยังใส่อีกให้งาม ตอนนี้ก็ได้แต่แค่ขี้ควายกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ก็ฟักทอง ฟักทอง บักอึ ทันโฮบัก บักอึหวาน ติดหน่วย หนึ่ง สอง สาม ติดเยอะอยู่นะ สาม นี่ ติด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วว่า เฮาก็มาเบิ่งทุกมื้อ แล้วก็ผสมเกสรให้นางทุกมื้อ ตัวใดมีหน่วย ติดหน่วย จั่งตัวนี้เนาะ เนี่ย เขาติดลูกแล้ว เขาเป็นดอกตัวเมีย อย่างตัวเนี้ย เขาเป็นดอกตัวเมีย เราก็จะเด็ดดอกตัวผู้แบบนี้ เด็ดดอกตัวผู้ แล้วก็เฮาสิเอากลีบดอกออก <coughs> เฮาจะเอากลีบดอกออกแบบนี้ เอากลีบดอกออกแบบนี้ แล้วก็เราจะเอามาจิ้มใส่เกสรตัวเมียตรงนี้ เห็นบ่ เราก็จะจิ้มจิ้มจิ้มใส่เข้าไป ง่ายๆ แบบนี้เรามาทำทุกเช้า จนกว่าดอกเขาจะหุบลง เฮ็ดให้จั่งซี้ทุกมื้อ เดี๋ยวพอดอกเขาหุบลง เขาก็จะติดลูกแบบนี้แล้ว แต่ช่วงที่ฝนหนักๆ นั่นก็ติดยาก เฮ็ดก็ซุมดอกก็เน่า บ่ติด แต่ว่าหลังจากที่ฝนหยุดไปนี่ก็ติดหลายแล้ว ตอนเนี้ยติดหมากหลายหน่วย นี่ อันนี้เฮาตัดยอด เฮาก็สิตัดยอดออก ถ้าเฮาตัดยอดออก มันก็จะสมบูรณ์ ลูกมันก็จะสมบูรณ์ มันก็จะกลมสวย เฮาก็สิตัดยอดออกจนหมดนั่นแหละ หมดเลย ตัดยอดออกทุกยอด สิมีต้นหนึ่งที่เฮายังบ่ทันได้ตัดยอด เดี๋ยวเฮาว่าจะลองเบิ่งว่า เอ้ย ถ้าบ่ตัดยอดเนี่ยมันจะเป็นจั่งใดน้อ ก็เลยลองเบิ่ง ลองเบิ่งไว้เครือหนึ่งเนี่ย ไม่ตัดยอด พอเราไม่ตัดยอด ลูกมันไม่สวย ลูกมันไม่โต เดี๋ยวเขาต้องไปเอากรรไกรมาตัดยอดแล้วแหละ มาตัดออก ชับออกช่วงนี้เลย หรือว่าจะตัดใกล้ๆ หน่อยก็ได้ ชับออกเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแย่งอาหาร มันมาจากลำต้น มันก็สิได้มาที่หน่วยนี้ ถ้ามันอยากจะเป็นหน่วยอื่นอีกต่อ เดี๋ยวมันก็เป็นนำลำต้นแถวๆ แถวๆ นี้เองแหละ ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนที่ติดตามติดชมเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหลัง มื้อลุนสิพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีกว่า ตั้งแต่นกมาอยู่ไทยนี่เฮ็ดอิหยังแหน่แล้ว มาอยู่นี่ได้หยังแหน่ อยู่นี่ได้ก็ 2 ปี เที่ยวไปเที่ยวมา 2 ปีกว่าแล้วดะ ตั้งแต่มาอยู่ 2 ปีกว่าแล้ว เฮ็ดอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันแหน่ไป ถามว่าได้อันใดไป บ่ทันได้ได้หยังดอก ได้อันนี้ล่ะ ได้ความสุข ได้เฮ็ด มันกะดี ได้อยู่ใกล้ผู้เฒ่า จนกว่าพุ้นละ หมดเพิ่นยามใด เฮาจั่งสิได้อยากไปม่วนไปสนุกของเฮา เฮาก็จั่งสิได้ไป เฮาสิได้บ่ต้องเสียดายนำก้นว่า เออ เฮา บ่ได้เบิ่งเพิ่นจนเพิ่นไป เฮาก็ยังบ่ได้เบิ่งเพิ่น ให้เฮาได้เบิ่งเพิ่น เพิ่นไป เฮาก็ยังดีใจว่าเฮายังมีเวลาได้เบิ่งเพิ่น เพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่มา เฮายังบ่ทันได้มีเวลาตอบแทนเพิ่น เพิ่นก็ไปหนีจากเฮาแล้ว เฮาสิเสียใจหลายกว่าเก่า เฮาก็เลยกลับมาอยู่แบบซี้ล่ะ แน่ๆๆ เดี๋ยวๆๆ ว่าสิจากลา เดี๋ยวพาเบิ่งหนอนตัวนี้ ดูหนอนตัวนี้นะ แน่ เห็นไหม แน่ จั่งซี้แล้ว มันก็มีมาเด้ สองตัวเลยเพื่อนกัน เนี่ย มันมากิน มันมาหากินหยังรู้บ่ มันมาหากินหมากชาแมที่กำลังอ่อนๆ เกิดขึ้นมา มันมาหากิน โอเคค่ะ เดี๋ยวจัดการกับหนอนสองตัวนี้ เอาไปปล่อยที่อื่นก่อน สวัสดีค่ะ